สวัสดีค่ะ พบกันในไลฟ์ที่ 73 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่จิตธินันท์แป้นขำสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสวัสดีทักทายเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่การไลฟ์หน้ากล้องนะคะ 99 Day เปลี่ยนชีวิตสำเร็จทุกมิติตลอดกาลนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาชมสดและทุกๆท่านที่ชมย้อนหลังรวมไปถึงช่องทำใจวาไรตี้ด้วยนะคะสำหรับเจี๊ยบค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งพลังมาส่งกำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจทุกคนนะคะ มาเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนค่ะสำเร็จกันในทุกๆมิตินะคะ ชีวิตเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ค่ะ โอ้โห ชื่อเรื่องเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ ดึงดูดและสนใจแล้วนะคะ หลายๆคนคิดว่า เอ๊ะ กลยุทธ์ปืน M16 คืออะไรนะ อันนี้คือจะบอกเลยว่า เจี๊ยบเองค่ะ คิดหัวข้อนี้ขึ้นมาเองจากการที่นะคะ ประสบการณ์ที่เราเนี่ย ทำไลฟ์สด วันละ 5 คลิป 6 คลิปเนี่ยติดต่อกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่า โอ้โห มันมีพลังมากๆ มันมีกำลังใจมากๆนะคะ มันรู้สึกว่า มันเร็วมันแรงอ่ะ มันเร็วมันแรงทะลุมิติมากๆเลยนะคะ ยิ่งกว่าสัญญาณ 5G อีกสำหรับใครที่ อยากจะสำเร็จทะลุมิตินะคะ ในการ บรรลุถึงเป้าหมายของตัวเองให้ไวนะคะ ต้องการที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จของตัวเองให้ไวให้ว่องและได้ผลลัพธ์ทันทีนะคะ คุณจะต้องมาเข้ามาฟังเลยนะคะ กลยุทธ์ปืน M16 นี้นะคะ ใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ในการที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอะค่ะสำเร็จทันทีโดยสำเร็จอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ จากเดิมเนี่ยนะคะ คุณทำอะไรก็ตาม คุณตั้งเป้าหมายว่า 1 อย่าง คุณจะทำให้สำเร็จนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะ ขยายเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น อาจจะเพิ่มเป็น ให้มันท้าทายมากขึ้น คือเพิ่มเป็น 5 อย่าง 10 อย่างนะคะ ลองตั้งเป้าหมายเลยว่า เพิ่มขึ้นเป็น 10 อย่างแล้วกันนะคะ คุณจะสามารถทำมันให้สำเร็จได้ยังไงนะคะ ภายในวันเดียวหรือภายใน 24 ชั่วโมง คุณต้องทำมันให้ได้นะคะ อย่างเจี๊ยบก็กล้าที่จะตัดสินใจค่ะ ตั้งเป้าหมายว่าจะทำไลฟ์สดวันละ 5 คลิป วันละ 5 ไลฟ์นะคะ แรกๆก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ก็ไม่กล้ารับปากเนาะ ไม่กล้ารับปากด้วยความที่ติดความเคยชินนิสัยนะคะ แล้วเจี๊ยบเชื่อว่านะคะ คุณค่ะ ใครก็ตามที่ได้ฟัง เคล็ดลับนี้หรือกลยุทธ์นี้นะคะคุณจะสามารถที่จะนำไปใช้กับชีวิตของตัวเอง ได้เลยทันทีแล้วก็พาตัวเองอะค่ะเข้าไปคว้าความสำเร็จ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเป้าหมายอยากทำอะไรก็ตาม นะคะอยากมีรายได้วันละ 20,000 บาทวันละ 15,000 15,000 อย่างเงี้ยค่ะอยากจะมีรายได้ภายในเดือนนี้ 100,000 บาทอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะต้อง มีวิธีการอะไรบ้างนะคะที่คุณจะลงมือทำมันทันทีและทำ เหมือนกับการที่คุณนะคะ ยิงปืน M16 ยิงแบบไม่รู้กี่นัดอะยิงแบบรัว <laughs> นึกออกปะแล้วคุณจะไม่รู้เลยว่า เป้าหมายอะลูกกระสุนมันจะไปยิงโดนอะไรบ้างโดนใครโดนจุดไหนบ้างนะคะคุณก็ไม่รู้นะคะเมื่อคุณยิงรัวยิงกราด นะคะคุณไม่รู้เลยว่ากระสุนจะเป็นแต่อันนี้คือพูดเปรียบเทียบไว้ฟังนะไม่ใช่ว่าคุณถือปืนแล้วไปยิงคนนะไม่ใช่นะคะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเปรียบเทียบกลยุทธ์เนาะความสำเร็จการพิชิตเป้าหมายสู่ความสำเร็จเปรียบเทียบกับ การยิงปืนหรือยิงลูกกระสุน M16 เนี่ยนะคะไปที่เป้าหมายในชีวิตของเราถ้าคุณอยากสำเร็จไวขึ้นสำเร็จด่วนเร่งเร็วแรง คุณจะต้อง กล้า ที่จะ เหนี่ยวไก แล้วก็ยิงตุ้ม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 นะคะยิงคำว่ายิงตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยมันเหมือนการ ยิงเนี่ยเปรียบเสมือนผลงานของคุณนะคะถ้าคุณทำเร็วคุณทำเร็วคุณทำแรง คุณทำอย่างต่อเนื่องคุณทำแบบ ใช้พลังคุณทำอย่างคุณโฟกัสคุณทำอย่าง คือเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้คุณสำเร็จแล้วคุณตัดสินใจทันทีแล้วทำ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 ทีอะนะคะทำจากแค่1ครั้ง2ครั้งนะคะเพิ่มเป็น5ครั้ง10ครั้ง20ครั้ง นะคะทำให้มันถี่ในแต่ละวันน่ะนะคะทำจำนวนครั้งให้มันเพิ่มมากขึ้นจากที่คุณทำวันละน้อยๆตั้งเป้าหมายน้อยๆเล็กๆเอาที่สบายๆแต่คุณลองตั้งให้มันท้าทายมากขึ้นนะคะ คุณจะเจออะไรบ้างนะคะเจี๊ยบลิสต์รายการมาให้5อย่างนะคะสิ่งที่คุณจะได้ จากการที่คุณกล้าตัดสินใจแล้วคุณกล้าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองหรือขยาย ศักยภาพหรือความสามารถของตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นนะคะแล้วตัดสินใจแล้วเชื่อมั่นในตัวเองทันทีสิ่งแรกที่คุณจะได้รับเลยนะคะ1เลยคุณจะรู้สึกสนุกสนานในการลงมือทำมากขึ้นมันเหมือนกับการที่แบบ คุณได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วจะเหมือนเป็นการ วิ่งแข่งขันนะคะวิ่งแข่งขันกับ กับใครสักคนหนึ่งหรือวิ่งแข่งขันกับตัวเองก็ได้มันเหมือนการแข่งขันหรือเอาชนะตัวเองให้ได้นะคะจากที่ตัวเองอ่ะ เมื่อวานเนี้ยอัดทำไลฟ์สดได้แค่คลิปเดียวเองนะคะเรารู้สึกว่ามันก็สำเร็จแหละแต่มันก็รู้สึกธรรมดาธรรมดาแต่พอเราอะค่ะเริ่มตั้งเป้าหมายขยายมากขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไลฟ์สด5ไลฟ์เลยพอ5ไลฟ์ปุ๊บพอเราทำได้ปุ๊บเรารู้สึกว่าโอ้โหเราเก่งกว่าคนเมื่อวานเราเก่งกว่าตัวเองคนเมื่อวานนะคะแล้วเราก็ฝึกฝนทำอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกสนานมันเหมือนการเล่นกีฬาเลยอะนะคะมันท้าทายตัวเองมากมันฝึกสมองฝึกสมาธิ ฝึกสติปัญญาและทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะตัวเองด้วยเมื่ออดีต เอาชนะตัวเองคนเมื่อวานคนที่ผ่านมานะคะเก่งขึ้น มีความสามารถในการที่จะลงมือทำและกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้หลังจากที่คุณตัดสินใจนะคะ พาตัวเองเข้ามา เรียนรู้มาเจอผลลัพธ์ในกลยุทธ์ปืน M16 นี้นะข้อ2ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้คือ คุณจะ ท้าทายความสามารถตัวเอง จากที่คุณคิดว่าคุณเองอะทำไม่ได้หรอกจากที่คุณคิดว่า มันยากเกินไป นะคะ เพราะว่าที่มันยากเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ แต่พอคุณทำปุ๊บเนี่ย ผลลัพธ์เปลี่ยนเลยค่ะ มันกลายเป็นว่าคุณทำได้ และมันกลายเป็นว่า โอ้โห คือมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ท้าทายอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเด็ดอ่ะมันเหมือนเราเป็น นักรบเลยอ่ะ เป็นนักรบอ่ะที่แบบ ใจกล้า นะคะใจกล้าสามารถมาก นะคะที่จะ ผ่าเผชิญ ความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกกังวล ที่มันเคยติดติดขัดขัดแล้วพาตัวเองวนอยู่ในที่เดิม คิดว่าตัวเองทำได้เล็กๆน้อยๆ แต่ความเป็นจริงเราสามารถที่จะทำได้ใหญ่กว่านั้นค่ะ นะคะอันนี้คือพูดจากประสบการณ์จริงๆที่ได้รับเลยนะคะจริงๆจะไลฟ์ตัดสินใจมาแค่3วันเอง นะคะแต่มาเจอผลลัพธ์แบบนี้เจ๊ว่ามันคุ้มค่ามากที่เราได้เรียนรู้สิ่งนี้แล้วเราได้เจอคำสอน ดีๆเจอบทเรียนดีๆตรงนี้มันเกิดขึ้นกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณนะคะเป็นเรื่องใหม่เป็นความรู้ใหม่ของตัวเองเลยนะคะที่ไม่มีใครบอกเราได้เราเองเราจะต้อง ประสบพบเจอด้วยตัวเอง นะคะแล้วสิ่งเนี้ย มันจะไม่หายไปจากชีวิตเราอีกเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตมันรู้แล้วอ่ะ มันรู้ด้วยจิตวิญญาณมันรู้ด้วยสัญชาตญาณ นะคะมันไม่ได้รู้จากการมโนภาพหรือจดจำเอาหรือว่าสมองมันนึกคิดอะมันไม่ใช่แต่มันเกิดจากประสบการณ์ทางความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกเราจะนึกเราจะทบทวนเราจะตอกย้ำย้ำเตือนมันเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะ นี่ มันสุดยอดมากๆนะคะนี่คือความท้าทายทำให้รู้ว่าเราเก่ง นะคะเราเก่งขึ้นในทุกๆวันและในการทำไลฟ์สดแต่ละคลิปเนี่ยที่เจี๊ยบออกมาแบ่งปันที่เจี๊ยบออกมาฝึกฝนพัฒนาตัวเอง คนแรกที่ได้เรียนรู้ และคนแรกที่เป็นนักเรียนของเจี๊ยบเลยก็คือตัวเจี๊ยบเอง นะคะ แล้วถ้าใครที่เข้ามาฟัง ถ้าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเข้ามาฟัง นะคะถ้าเพื่อนเพื่อนๆเปิดใจจริงๆนะคะที่จะรับ เรียนรู้นะคะเปิดใจกว้างนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะทุกคนก็จะได้รับพลัง ตรงนี้ไปด้วย นะคะได้รับแน่นอนถ้าคุณเปิดใจ นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันแต่คนที่ได้เรียนรู้คนแรกเลยก็คือตัวเจี๊ยบเองและถ้าคุณเหมือนกันค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ลงมือทำเอง ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคุณก็จะได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละเรื่องมันก็คนละด้าน มันก็เป็นเรื่องที่แตกต่างนะคะเพราะความสามารถ หรือศักยภาพหรือความรู้ประสบการณ์อะไรของแต่ละคนเนาะมันก็ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันของใครของมัน นะ มันจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นคือตัวเราเราก็ไม่สามารถที่จะเหมือนคนอื่นได้ตัวคุณเองคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนคนอื่นเป๊ะไม่สามารถที่จะก๊อปปี้เขามาได้เลยจริงๆคุณก็ทำได้ในแบบของคุณ นะคะ นี่ สุดยอดมากๆต่อมาอีกข้อที่3ข้อที่3เนี่ยสิ่งที่ได้เลย จากกลยุทธ์ปืน M16 ก็คือความสำเร็จ ความสำเร็จคือเราสำเร็จได้ทุกมิติจริงๆมันทะลุทะลวง มันจะมี5มิติ6มิติอะไรก็ตามนะคะ แต่เจี๊ยบรู้สึกว่าฉันสำเร็จ สำเร็จมาจริงๆก็รู้สึกว่าสำเร็จตั้งแต่วันละไลฟ์แล้วแต่พอวันละ5ไลฟ์ปุ๊บ มันสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกอะ มันทะลุอะ <laughs> มันทะลุไปอีกอะนะคะ มันพุ่งไปไหนเราก็ไม่รู้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า พลังเรามีเหลือเฟือ นะและยิ่งพูดอย่างเงี้ยยิ่งพูดทั้งที่เอ้ยเราขับรถมาเราน่าจะใช้แบบพลังไปมากพอสมควรแล้วเราน่าจะ เพลียอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนเนี้ยคือ มันหายไปหมดเลยอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันมีความสุขกับการแบ่งปันมันมีความสุขกับการที่เจี๊ยบออกมาเล่าเรื่องอะในวันนี้นะคะมันมีพลังมากมายเหลือเฟือพลังล้นมาก และพลังตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บไปใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้ววันพรุ่งนี้เราทำอีกเราก็เอาพลังของพรุ่งนี้ไปใช้ในวันมะรืนนี้ต่อ นะคะมันไม่มีวันหมดเลยมันก็จะเหมือนกับการเป็นเขาเรียกว่าเหมือนสะสม ภูเขาน้ำแข็งอะนะคะเอาไว้ใต้น้ำ <laughs> รากฐานของยอดภูเขา <laughs> ที่ไม่มีใครสามารถที่จะแบบโค่นล้มได้นะคะถ้าจะชนก็คือหักไปแต่ยอดแต่ฐานก็ยังคงอยู่ นะคะ นี่คือสิ่งที่ได้แน่นอนคุณจะได้รับพลัง ความสามารถ ที่คุณจะทำสำเร็จได้ทุกมิติเลยมันทะลุมิติจากสำเร็จเล็กๆกลายเป็นว่าความสำเร็จของคุณมันใหญ่ขึ้นแล้วคุณจะขยายความสามารถของตัวเองคือต่อไปเนี้ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันจะสำเร็จอะสำเร็จได้ทุกๆด้านเลย นะคะต่อให้คุณเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่สักกี่ครั้งถ้าคุณมีปัญญาตัวนี้มีความรู้ตัวนี้ไปแล้วประสบการณ์ตรงนี้คุณเอาไปใช้ได้หมด กับทุกๆด้านของชีวิตเลย นะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ ทำให้เราได้รู้ว่า เราทำได้ เพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจว่าเราจะ เอาวะ ทำ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำได้แต่พอเราตัดสินใจไปปุ๊บวิธีการมันมาโดยที่เราไม่ต้องไปเครียดไปกดดัน หรือไปคิดว่ามันจะได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเครียดอะคิดไม่ออกอะหรือความรู้สึกว่าไม่อยากทำมันไม่มีเพราะเรามั่นใจแล้วว่าแล้วเราอะ ตัดสินใจอะว่าวันละ5ไลฟ์เอาอะเราต้องการสำเร็จ เราต้องการสำเร็จภายใน7วันเนี้ย เราต้องทำให้ได้เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นปีใหม่ นะคะปีพศใหม่ ได้แบบ คือมันไม่ต้องห่วงมันไม่ต้องกังวลอะไรคือมันจะได้สละไปเลย สลัดกระสวยอวกาศออกไปเลยแล้วเราก็พุ่งไปเลยพุ่งอ่ะปีหน้าฟ้าใหม่คือชีวิตเราแบบ เป็นคนใหม่เลยเปลี่ยนเลย นะคะโลกสดใสเพราะฉันสำเร็จแล้ว99ไลฟ์ นะคะ เปลี่ยนชีวิตทุกมิติตลอดกาลโหสุดยอดมากนะคะเราจะได้เห็นเลยว่าเราทำได้เราทำได้จริงหรือไม่ได้จริง นะคะและมั่นใจด้วยว่าจะทำได้ภายใน7วันจะต้องครบ99ไลฟ์ แน่นอน เนี่ยเชื่อมั่นแหละนะคะเชื่อมั่นขีดถูกไปก่อน 100% เขียนไปก่อน confirm ให้ตัวเอง confirm ให้ตัวเองนะคะทุกคนดู เป็นสักขีพยาน อีกกี่วันอีก4วัน เหลืออีก4วันนะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ ทำให้เราอะค่ะ มีนิสัยของการทำทันที ทำให้เรามีนิสัย ของการลงมือทำทันที และ มันเท่ากับ ผลลัพธ์ในทันที ทุกครั้งที่เราลงมือทำ มันจะควบคู่มากันกับ มันจะประกบมาด้วยกันเลยคือการลงมือทำและผลลัพธ์ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะมากหรือน้อยสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยพอใจมากหรือพอใจนิดเดียว การลงมือทำมันประกบคู่มา มันสร้างคู่กันอยู่แล้วนะคะกับผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้เห็น คุณจะเห็นความสำเร็จของตัวเองแบบขั้นเทพอะ จากที่คุณทำได้แค่นิดเดียวคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้แค่เนี้ย มันนิดเดียวอะ ศักยภาพของคุณแต่พอคุณกล้าที่จะตั้งเป้าหมายให้เพิ่มมากขึ้นอย่างสมมุติว่าคุณเคยอ่านหนังสือ เดือนหนึ่งอยู่1เล่มหรือบางทีเนี่ยเดือนหนึ่งอ่านแค่5บรรทัด <laughs> นะคะ บางทีปีหนึ่งยังไม่ถึง10บรรทัดอ่ะคุณลองกล้าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองสิว่าปีหนึ่งอ่ะคุณจะอ่านได้3เล่มอ่ะทำไมถ้ามัน3เล่มมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคุณคุณลองตั้งเป้าหมายดิปีหนึ่งจะอ่านให้ครบ3เล่ม หรือเดือนหนึ่งจากที่คุณอ่าน10บรรทัดอ่ะคุณจะอ่านเดือนหนึ่งคุณจะอ่านให้ได้2แต่2เล่มมันก็น้อยไปนะคุณก็ตั้งไปเลย4หรือ5เล่มให้มันท้าทายตัวคุณเองเลย นะคะลองทำแบบนี้อะไรที่มันยากอย่างเช่นอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากผอมอยากแบบลดพุงคุณลองตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเลยโอ้นี่ ปิ๊งไอเดียอีกแล้วนะคะเจี๊ยบจะต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเองในเรื่องของการลดพุงตัวเองให้ได้ นะคะ ในเมื่อเราทำ5ไลฟ์ต่อวันได้แล้วภายใน7วันน่ะเราทำทั้งหมด40กว่า ไลฟ์ได้เนี่ย แปลว่าการออกกำลังกายไม่ยากสำหรับเจี๊ยบแล้วเจี๊ยบจะกล้าตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง และลุยและลงมือทำนะคะ มันจะสำเร็จทันทีแน่นอนแล้วมันสำเร็จแน่นอนเพราะว่า มันได้เห็นแล้วว่าเนี่ยครั้งเนี้ยนะเจี๊ยบพอเจี๊ยบตัดสินใจนะกลยุทธ์ปืน M16 ปุ๊บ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 ยิงรัวมากพลังรัวมากนะคะ กระสุนไปโดนใครมั่งไม่รู้ไปโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าผลลัพธ์คือสำเร็จขั้นเทพเรามีพลังเพิ่มมากขึ้นมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้วเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ด้วย นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะจริงๆเลยโค้ชเหมยที่มากระตุ้น มากระตุก <laughs> มากระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งนะคะ ให้เจี๊ยบ ทำ ให้เจี๊ยบลงมือทำและตัดสินใจทำอย่างต่อเนื่อง และอยากให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนค่ะในกลุ่ม Life 99 Day เปลี่ยนชีวิตสำเร็จทุกมิติตลอดกาลอยากให้เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจ ลุยเลยค่ะ ตัดสินใจลุยเลยค่ะนะคะ มีพี่ช้างคนหนึ่ง ที่ตอนนี้กำลังแบบปืน M16 เหมือนกันนะคะ สู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ รับชมรับฟังนะคะแล้วหวังว่าคุณจะนำค่ะกลยุทธ์ที่เจี๊ยบเนี่ยตั้งชื่อมันขึ้นมาในครั้งนี้เจี๊ยบตั้งชื่อเองเลยนะคะว่าแบบเป็นเหมือนปืน M16 เลยนะคะก็คือเนี่ยค่ะเป็นการที่ยิงผลงานของตัวเองอย่างเร็วเร่งเร็วแรงทะลุมิติแบบรัวๆเลยนะคะกระสุนไปไหนมั่งก็ไม่รู้นะคะแต่มันสู่เป้าหมายความสำเร็จของตัวเองขั้นเทพแน่นอนนะคุณนำ ห้าผลลัพธ์ที่เจี๊ยบบอกอะค่ะว่าสิ่งที่มันได้จากกลยุทธ์นี้คืออะไรคุณเนาะถ้าลงมือทำแล้วคุณไปดูเลยว่าคุณรู้สึกคุณได้รับประสบการณ์นี้เหมือนกับเจี๊ยบหรือเปล่านะคะและยังไงมาแบ่งปันให้เจี๊ยบได้รับรู้รับทราบด้วยนะคะแล้วหวังว่านะคะไลฟ์นี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่วันนี้นะคะกำลัง มุ่งมั่นตั้งใจนะคะไลฟ์สดอยู่แล้วใครยังไม่ครบ99เนี่ยนะคะใครยังไม่ครบนะคะรีบลุยเลยนะคะตอนนี้เจี๊ยบก็72แล้ว72แล้วนะคะ72แล้วนะคะลุยลุยเหมือนกันสู้เหมือนกันค่ะนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ